สวัสดีค่ะ ช่องแม่แก้วสตอรี่ค่ะ เช้านี้แม่แก้วจะพาถอนกระหล่ำนะคะ ตอนนี้น่ะแม่แก้วน่ะถอนมาแล้วค่ะ ต้นใหญ่มากเลย อันนี้แม่แก้วจะมาทำ เอ่อ ต้มจับฉ่ายนะคะ ต้มจับฉ่ายกระหล่ำใส่กระดูกหมูนะคะ เดี๋ยวแม่แก้วจะพาไปเอา ผักขึ้นช่ายอีกค่ะ ข้างมันนะคะ ไปกันเลยค่ะ ฝนตกใส่งามมากเลยค่ะ ตัดเอาใบข้างล่างมันนะคะ แต่กอนี้แม่แก้วอยากตัดตรงนี้เนาะ ผักถาดเลยนะคะ เดี๋ยวแม่แก้วจะตำสามเกลอไป ผัดกระดูกหมูก่อนนะคะ เดี๋ยวแม่แก้วจะกลับมาหั่นผักค่ะ แม่แก้วจะผัดเตาถ่านนะคะ ตอนนี้แม่แก้วก็ใส่หมู ใส่เกลือ แล้วก็จะรวนก่อนนะคะ แล้วค่อยใส่สามเกลอค่ะ เรามาหั่นผักกันเลยนะคะ ผักแม่แก้วก็มีผักคะน้านะคะ ผักขม ผัก กะหล่ำปี แล้วก็ หัวไชเท้านะคะ แล้วก็ผักขึ้นช่ายนะคะ ที่แม่แก้วพาไปเก็บนะคะ เดี๋ยวมาหั่นแล้วก็จะเอาไปผัดกันเลยนะคะ ก่อนอื่นมาหั่นผักหัวไชเท้าก่อนนะคะ แม่แก้วก็ใส่แครอทด้วยนะคะ ผักหัวไชเท้านี่ก็ไม่ได้ปลูกเองซื้อมานะคะ หั่นเป็นลูกเต๋าแบบนี้เลยนะคะ นี่คือหัวไชเท้านะคะ แม่แก้วจะเอากระหล่ำกับผักคะน้าเป็นหลักค่ะ ใส่หมูประมาณ แม่แก้วซื้อมาโลนึงนะ กระดูกหมูหนึ่งโล แก้วย้ายเตาเข้าร่มแล้วนะคะ แดดจัดแล้ว เดี๋ยวแม่แก้วจะยกอันนี้ลงก่อนนะคะ กระดูกหมูที่ต้มไว้ลงก่อนนะคะ แล้วแม่แก้วก็จะผัดผักใส่นะคะ เอาแบบถาดใหญ่ๆเลยนะคะ น่าจะผัดสักสองรอบนะคะ ถาดใหญ่ๆ เครื่องปรุงก็มีเกลือมีซอสฝาเขียวแล้วก็ เอ่อซีอิ๊วขาวนะคะ เครื่องปรุง มีสามเกลือก็กระเทียมพริกไทย รากผักชีนะคะ ไปผัดกันเลยผักเยอะมากเลยนะคะ ผัดแล้วก็ลงหม้อเลยนะคะ ทยอยผัดค่ะ ต้มเลยค่ะแล้วก็เคี่ยวไปเรื่อยๆนะคะแม่แก้วจะปรุงเครื่องเลยนะคะ อันนี้เป็นซอสฝาเขียวนะคะ ประมาณนี้นะคะ ต่อด้วยซีอิ๊วขาวค่ะ ซีอิ๊วขาวก็ประมาณนี้นะคะ เพื่อนๆ แล้วเราค่อยชิมรสใหม่นะคะ เกลือค่ะ ประมาณหนึ่งช้อนนะคะ แล้วก็คนให้เข้ากันค่ะ แล้วก็ชิมรสนะคะ แม่แก้วจะขอเพิ่มน้ำตาลปี๊บไปหน่อยหนึ่งนะคะ แล้วก็จะชิมรสใหม่นะคะ เพื่อตัดรสนะคะ เพื่อมีความความหอมของ เอ่อ น้ำตาลนิดหน่อยนะคะ เพื่อนๆ แม่แก้วไม่ใส่ผงปรุงรสนะคะ เพื่อสุขภาพนะคะ เพื่อนๆ เพื่อสุขภาพวันนี้ตุ้งเลงหน่อยนะคะ ทำข้างนอกค่ะ <laughs> ทำเตาถ่านนะคะ เพราะว่าต้องเคี่ยวผักให้นิ่มเลยนะคะ เพื่อนๆ น่าทานไหมคะ หอมมากเลยค่ะ ใส่น้ำตาลปี๊บไปหน่อยนึงนะคะ แม่แก้วกลัวผักจะเละหมดเนาะ ไม่ขอคนดีกว่า คนแค่นี้พอนะคะ เดี๋ยวแม่แก้วจะชิมก่อนนะคะว่าเป็นยังไง จะได้ทานกันเลย ผักนิ่มแล้วก็ทานกันเลยนะคะ หืม เยี่ยมเลยค่ะ เยี่ยมเลยนะคะ อร่อยมากค่ะ กลมกล่อมมากเลยค่ะ ไม่เค็มไม่หวานนะคะ พอดีเลยค่ะ เพื่อนๆชอบเค็มชอบอะไรก็เติมรสตามใจชอบเลยค่ะ คลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องแม่แก้วด้วยค่ะ มาทานกันเลยค่ะ